สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะ กับช่อง Kon Kai Ban จ้า มื้อนี้อากาศดีดี ย่างมาส่งลูกสาวไปโรงเรียน พามาเบิ่งอากาศ
ลูกสาวคือผู้ตัดต่อ
ลูกสาวคือผู้ตัดต่อคนเดียวกันเด้อจ้า พามาเบิ่งวิว บรรยากาศงาม
วิวน้ำตา
บ้านหลังเขาจ้า อันนี้จะเป็นร้านอาหารที่ว่าเฮ็ดงาน อันนี้เพิ่นปิดแท้ๆ นะ เป็นอากาศยามมื้อเช้า อากาศดีดี สูดได้เต็มปอด ถามว่าหนาวบ่ ใส่เสื้อแขนยาวสองชั้นจ้ะ
บ่หนาวเลย
บ่หนาวเลยว่าซั่น
หนูก็สองตัวคือกัน
เสื้อแขนยาว
บวกตัวข้างในนำตัวหนึ่ง
เสื้อแขนยาวสองชั้น
ไม่นั่นนะ
อันนี้เป็นข้างทาง
ไม่ หนูใส่เสื้อสี่ชั้นนะ แขนสั้นแขนยาว แขนยาวโปโลเวอร์ แล้วก็แจ็คเก็ต
นี่เป็นข้างทาง ย่างไปส่งนางขึ้นรถเมล์ทางพุ้น เป็นบ้านเฮาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแป๊ดเดียวเนาะ อันนี้มัน
ปั่นจักรยานก็ได้
เพิ่นอันนี้เพิ่นเลี้ยงไก่ ถ้ามันก็มาซื้อไข่ ไข่ซื้ออยู่หม่องนี้ นี่หม่องนี้ นี่หม่องนี้จ้า เห็นเนาะ เห็นอยู่นิ้วอยู่เนาะ นี่เขาจะเขียนว่า นี่เป็นโรง
ยานเลย
Verkaufen hier บอกว่าขายอยู่หม่องนี้ ขายไข่อยู่หม่องนี้ หนาว สวยสวย อากาศดีดี
เย็น
หนาวหนาว
ลองว่าหา
มีคนตัดคลิป ข้างหลังก็งามเลย
ขี้ไก่เดือนก็หลายนะ
ใช่
นี่เดือนเต็มแล้วนี่ เออ ฝนตกเนาะ ลืม
แม่น
เพิ่งดีๆ
จักสิฝนตก จักสิแดดออก จักสิหิมะตก ให้มื้อเดียวกัน ปรับโตก็บ่ทัน
มาลงตามพื้นเนาะ เย็นๆ ที่มาถึง
ร่างกายปรับนำอากาศทางนี้ก็บ่ทัน
บ่คือบ้านเฮาเนาะ ร้อนอย่างเดียว
หนาว ตอนนี้อยู่เยอรมันก็เป็นเวลา 7 โมง 7 โมง 10 บ้านเฮาก็บ่ายโมง
มันดูดิ
โอเคจ้า จั่งซั้นก็แค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยจ้า
กดซับสไครบ์
ให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปอันต่อไป จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะ จ้า